อาจะเอ๋ อะไรกันอ้าวไม่ชัดอ่ะ บล็อกเลยนะ อ้าวไม่ชัดอ่ะโทษ อ๋อชัดละ <laughs> เล่นอะไรกันเอาผ้าอะไรมากันอาชีเนี่ยเล่นกันบล็อกมาเร็วมาดึงมาดึง ดึงดึงกันเร็วดึงดึงมาดึงดึง ดึง <laughs> บล็อกบล็อก บล็อกเล่นกับเด็กๆเร็วบล็อก ว้าวอ๋อดึงกันบล็อก บล็อก เอามาเล่นเหรอ <laughs> เอาดึงไป นี่ครับก็ ติดงานครับก็เลยมา ว่างๆก็เลยถ่ายไอ้สองเสือให้ดูกันนะ เป๋าตุงเป๋าตัง โตขึ้นกันแล้วครับผมนี่ เล่นกันแบบ <laughs> เอ้ยเอาดึงไป บล็อกก็ บล็อกเล่นป่ะฮะ ให้กันเอ้ย <laughs> เล่นกับบล็อกเร็วบล็อกเล่นเร็ว นี่บล็อกเล่นด้วยเร็ว เอาเร็วเอา เร็วเล่นกับบล็อกได้เอาตุงตังเล่นเร็วดึงกับบล็อกเร็ว <laughs> เออ บล็อกเอาหนีบล็อกเอาหนี แย่งแล้ว <laughs> แย่งแล้ว บล็อก บล็อกเล่นนะเอา บล็อกครับบล็อกครับ บล็อกครับบล็อกครับเร็ว เอาบล็อกครับเร็วเอาดึงกันต้องเอาเร็วเร็วเอาไอ้ตังช่วยเราตังช่วยเรา <laughs> เล่นกับบล็อกอ๋อบล็อกก็แก่แล้วครับผม อายุเยอะแล้ว <laughs> นะบล็อกเนาะชื่อ เอานี่นี่ก็ได้เอา ดึงเร็วดึงช่วยกันดึง <laughs> โอเคครับผม ไว้แค่นี้ โอเคครับไว้เจอกันโอกาสหน้าถ้ามีเวลาว่างจะลงคลิปบ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย